สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ครับก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ BosGamerMgic นะครับผมวันนี้นะครับเราก็กลับเข้ามาในเกม Identity ไฟว์ กันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ลงหลายเกมนะฮะ <laughs> มันก็เลยแบบลง Identity น้อยหน่อยนะฮะ โอเคครับวันนี้นะฮะก็มาเจอปาร์ตี้ที่ เอ่อ โคตร stun นะฮะบอกเลยจังหวะนี้ <laughs> ก็เปลี่ยนจากอันโตนะครับมาเล่นเป็น น้องโปลันดีกว่านะครับน่าจะไหวกว่านะฮะมีการ stun ด้วยนะครับผม เอาสิ ทีม stun นะครับกับตัวกัน stun แบบนี้ บอกได้เลยฮะไม่รอดนะบอกเลยไม่รอด <laughs> โอเคครับรอห้องแป๊บหนึ่งนะฮะ รอกระจกแตกนะครับผม อ่าผมคิดว่าเดี๋ยวใกล้จะกลับมาลงคลิปทุกวันแล้วนะครับเดี๋ยวขอ ขอความพร้อมแป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวถ้าจะกลับมาลงทุกวันจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับกระจกแตกแล้วนะฮะ มาแล้วโปลันนะครับผม อืมด่านนี้นะฮะบอกเลย มันจะชิวๆหน่อยนะครับมันแคบนะ มันก็จะเร็วหน่อยนะครับเวลาเดินทางของเรานะฮะ กำแพงแตกนี่เมนแน่นอนครับนั่นไงหัวขึ้นนะฮะ เป็นใครไปไม่ได้นี่ไงอย่างนี้อ้าวไม่โดน เอ้ยวืด วืดอีกแล้วมันยากจังเลยนะกำแพงเนี่ย โดนแล้วฮะ ถึงกับสตันเลยเหรอ เธอช็อกเลยเหรอ เธอช็อกเลยใช่ไหมล่ะน้องดำ <laughs> โอเคฮะ แม่มดสาวของเรานะครับถึงกับสตันไปเลยเมื่อกี้ไปไหนละ มันวนเก่งจังเลยนะตัวนี้ เอาซิอย่างน้อยก็ติดไปสองขั้นแล้วนะครับเนี่ยโดนตีกำแพงไปหนึ่ง สตันเหรอสตันเหรอ โคโรโคโรโคโร <laughs> ตรงนี้ไม่มีเก้าอี้ด้วยสิ โอเคครับน่าจะไป basement นะครับ ไม่มีใครช่วยเธอได้แล้วนะ พี่น่ะเป็นตัวการ stun เลยล่ะ <laughs> stun ไม่เข้าเลยนะฮะตอนที่เป็นร่างล้อนะครับ ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไปละไม่มีใครมาช่วยแกง่ายๆหรอกนะ เดี๋ยวไปไล่ต่อนะครับมีเห็นคนนึงนะครับอ๋ออยู่ทาง สุสานนะฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ผมว่าตรงนี้มีแน่นอนเพราะหัวขึ้นเนี่ยโดนละ เธอนี่มันร้ายนะจะลงไปช่วยเพื่อนแบบนี้เลยเหรอแปะ โอเคฮะ อยู่ไหนเอ้ยมันกระโดดลงไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เห็นอะไรไหมฮะมีคนกระโดดลงไปแล้วนะแปลว่ามันต้องมีสามตัวใช่ไหมล่ะโอเคเราจะทำใจนะ ฟืบอ้าวอีกตัวนึงไปไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอาละมันไม่ใช่ละ มันเป็น แม่มดผีสาวมันไม่ใช่แม่มด <laughs> มันต้องเรียกผีด้วยนะครับแบบนี้ เฮ้ยเมื่อกี้นี้มันหายไปได้ยังไงมันลงไปแล้วนี่ หรือมันมีน้ำหอมวะเอ้ยมันมันเอาของไม่ได้นี่นะ เอาเถอะไล่ตัวนี้ก่อนนะฮะ โดน stun ไม่นะ โอ้ my god เธอกล้า stun ตัวกัน stun อย่างนั้นเหรอ มันจะเหิมเกินไปแล้วนี่ไงครับ เธอไม่มีสิทธิ์รอดนะฮะ จากโปรันถ้าเธอติดเข็มนะฮะ <laughs> โอเคครับ ไปวางตรงนี้เลย มีน่าจะมีตัวปั่นนะครับ หูขึ้นนะฮะ แบบนี้ก็โซนสบายเลยนะฮะ ลุงโปรันบอกเลย หนูจะไม่มีสิทธิ์รอด <laughs> โอเคครับ ไม่มีใครรอดนะฮะ คนนี้เฟสสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าไม่มีใครช่วยเธอก็ไปหวันนะจ๊ะ เบบี คุณแม่มดผีสาว โอเค อ้อมนะครับ แตกตัวสิครับจังหวะนี้ โปรันปรับใหม่ก็รู้สึกว่าเล่นยากขึ้นนิดนึงนะฮะ มัน มันรู้สึกจะว่าจับจับ เวลาใช้ skill มันเร็วเนาะ แล้วมันมี สามสิบ วิที่แบบมันไม่ให้แตกน้ำอะ รู้สึกว่ามันก็เออเล่นยากขึ้นนะครับ มันต้องกะเวลาดีๆนะครับ ทำให้เสียเวลาไปนิดนึงนะครับผมว่า เออ แบบนี้สิ ตรงนี้ทำไมมันเล่นยากจังเนี่ย เธอจะไปไหน Priestess เอาไม่ใช่นี่ Enchanted Enchanted <laughs> ชื่อมันคล้ายกันเนี่ย โอเค โอ้โห มันวนเวียนนะฮะ มันจะรุมทรมานผมนะเนี่ย นั่นไง โดนไปอีกหนึ่ง นี่ นี่ มันเหิมเกินเงินไปแล้วนะ ไอ้เต้า มันก็หินกันต่อหน้าต่อตานะฮะ แบบนี้มันต้องไล่นะครับ ไม่ไล่ไม่ได้แล้วล่ะ นี่เดินคู่กันแบบนี้ก็เดินโดนไปสองนะครับ แตกตัว แปะเนี่ย ถอนเข็ม ถอนเข็ม มันวิ่งไปแล้ว มันจะวิ่งไปช่วยเพื่อนแน่ๆเลย เธอไม่มีสุดรอดนะ Enchanted เธอจะวิ่งไปไหนเธอก็ไม่รอดนะ บอกเลย โอ้โห ไม่เหยียบด้วย อืม ก็ดีนี่ ถือว่าเล่นเป็น ไม่โดนนะ ไม่โดน โอเค ผมว่าตรงนั้นใกล้ลุกละ เดี๋ยวจะ standby รอนะครับ ให้มันล้มไม่แบบมีสิทธิ์ลุกเลยนะครับ แปะ แตกตัวอีกสิครับแบบนี้ แปะ ถอนหนาม ชุบ <laughs> บอกเลยนะฮะ ไม่มีสิทธิ์ได้ลุกนะครับ โอเค เอาตัวนี้ผมว่ามันใกล้ลุกละ ตัวนี้ไม่มีคำสาปนะฮะ เดี๋ยวผมเอาไปวางเลยแล้วกัน เธอจะไม่มีวันได้เกิด ไม่มีวันได้เกิดเลยละ ไม่โดน อับอายขายขี้หน้าชาวโลกมากเลยนะเนี่ย บลิงแค่นี้ก็ไม่โดนนะฮะ <laughs> นี่เทเลช็อคไปดี ถ้าเธอขอขมาหลวงพ่อโปลัน ฉันจะปล่อยเธอไป แต่ถ้าไม่แล้วก็นะ เธอได้ไปหวันแน่ <laughs> โอเคนะครับ ดิ้นขนาดนี้ไม่ปล่อยแน่ๆเลย โอเคยอมแพ้ไปแล้ว เป็นไงล่ะหลวงพ่อโปลัน โอเคครับ เอ่อ ก็ถ้ายังไงนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอ่อ คลิปนี้ก็จะสั้นไปหน่อยนึงนะฮะ ประมาณ หกเจ็ด นาทีนะครับ ก็ยังไงก็ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ ปั่นไฟห้ามแตกนะเพื่อนนะ <laughs> นายทำอะไรเนี่ย นายจะไฟฉายขยายส่วนเราเหรอ ได้เลย ย่อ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  โอเคครับ ปั่นไป อืม น่าจะยังอยู่กับเพื่อนเนี่ย อ้าว ไฟแตก ไอ้ดำอีกแล้ว ไอ้นี่ ตัวการเลยนะเนี่ย